สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพราะว่าหน้านี้หน้าหนาวเนาะผิวหนังเราจะแห้งนะคะก็เลยจะทำใช้เองค่ะจะได้ประหยัดตังค์ด้วยมาเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้ออกก่อนค่ะอันตราย ไว้ก่อน นี่ค่ะสวยงาม ได้เยอะแล้วค่ะ นะคะให้ดูค่ะ นี่นะคะแล้วก็คั้น ที่ระเบิดมะพร้าว มะพร้าวขูดเอามาค่ะ เป็นคั้นได้เยอะๆ คั้นเสร็จแล้วเราก็ไปกรองค่ะกรองไปน้ำค่ะเราจะคั้นสัก2 รอบ 3 รอบก็ได้ค่ะ นี่นะคะกะทิที่เราคั้นได้ค่ะน้ำแรกค่ะ เราจะเอาแค่น้ำแรกขั้นตอนต่อไปแล้วก็เทใส่ถุงถุงเราก็ขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอดีเรามีถุงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะยางรัดค่ะ รัดให้แน่นๆเราถุงแตก เรียบร้อยแล้วเราก็หาเชือกฟางมาผูกให้แน่นนะคะไม่งั้นมันตกลงแล้ว หลุด ตกลงแล้วเดี๋ยวมันจะ ถุงแตกนะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปห้อยนะคะ2 วันนะคะอย่างน้อยต้อง2 วัน 48 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะเพื่อให้มันแยกเป็นตะกอนค่ะ นี่นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราค่ะครบ2 คืนแล้วนะคะ48 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะมันจะแยกชั้นชัดเจนนะคะประมาณ5 ชั้นค่ะชั้นแรกก็จะเป็นฝ้าๆเนาะฝ้าๆครีมๆนี้นะคะ ชั้นนี้จะเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นน้ำเปรี้ยวค่ะแล้วก็เป็นตะกอนค่ะบางคนเขาจะตัดน้ำเปรี้ยวออกนะคะแต่ว่าของเราแบบจะทำง่ายๆค่ะทำง่ายๆโดยเอาเข็มค่ะ ส่วนที่ชิดให้สะอาดก่อนนะคะเราจะทิ่มประมาณนี้ค่ะอย่าให้มันถูกน้ำเปรี้ยวนะคะ <coughs> นี่ค่ะประมาณนี้ขอบนี้ค่ะหลายๆเข็มทิ่มก็ได้แล้วก็เอาภาชนะที่สะอาดมารองค่ะ เราจะลองแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ่มเลยค่ะเราจะเลือกเอาตรงมุมนะคะ อ๋อมัน นะคะเลือก แล้วก็ มันจะค่อยๆหยดลงค่ะ ส่วนของน้ำมันนะคะ เหนือขอบนี้แต่ระวังดูน้ำเปรี้ยวค่ะ มันก็จะค่อยๆหยดลงนะคะเดี๋ยวจะอยู่ใกล้ๆค่ะจะใช้เวลาหน่อยนะคะก็ไม่เป็นไรนี่ค่ะ เราจะติ้มตรงขอบนะคะ แต่ว่าอย่าเลยให้มันถูกน้ำเปรี้ยวนะคะ หน้าหนาวสีมันก็จะไม่ใสเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวใช้เวลาหน่อยนะคะอาจจะเป็นชั่วโมงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเราเอาขันที่สะอาดรองไว้อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวจะพามาดูตอนที่เรารองตัวนี้นะคะได้สกัดตัวนี้ออกมาได้เราจะให้ดูอีกทีนึงค่ะ น้ำมะพร้าวสกัดเย็นที่เราได้ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จะขุ่นหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะให้มันเดี๋ยวรอดูนะคะรอดูให้มัน ตกตะกอนเดี๋ยวจะเทใส่ขวดไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะเราจะกรอกใส่ขวดนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราค่ะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้สเปรย์ฉีดทาผิวค่ะ นี่นะคะ ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี้ค่ะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ทาผิว กับชโลมผมค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นนะคะ เราซื้อเขาแพงนะคะ2ลูกเกือบ2ลูกครึ่งอะค่ะก็ได้ประมาณนี้ค่ะ กี่ซีซีนี่ ถึง200ซีซีไหม200 300ซีซี ทำยากนะคะเราถึงซื้อเขาแพงค่ะ เพราะว่าสกัดออกมาไม่ใช่ว่าได้เยอะค่ะ ปรับตัวนี้ส่วนของน้ำเปรี้ยวนะคะเราสามารถนำไปผสมน้ำรดต้นไม้ได้ค่ะแล้วที่เป็นครีมนี้เราสามารถเอาไปทำอาหารได้ค่ะเดี๋ยวจะตัด เอากรรไกรตัดตรงนี้นะคะกรอง ส่วนของน้ำเปรี้ยวค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเอา กระมังรองค่ะ นี่ค่ะแล้วส่วนครีมก็จะเอาเก็บไว้ทำอาหารค่ะหรือบางทีเราอาจจะสกัดร้อนก็ได้ค่ะ มะพร้าวสกัดร้อน เราเอาน้ำส่วนน้ำเปรี้ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะผสมน้ำรดต้นไม้ค่ะ แล้วก็จะเหลือครีมนะคะครีมนี้ก็จะเก็บไว้ค่ะเก็บไว้ทำอาหารค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะลองทำดูนะคะง่ายๆค่ะ